วันนี้ครูจ๊อบก็จะมารีวิวถังป๊อปคอร์นนะคะ เป็นตัวมินเนี่ยนนะคะ ซึ่งถังป๊อปคอร์นนี้ก็มีจำหน่ายที่ Universal Japan นะคะ แต่นี้ครูจ๊อบก็สั่งมาจากเว็บญี่ปุ่นนะคะ เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าน้อง Bob นะคะ ตัวนี้ก่อนนะ Bob จุดเด่นของ Bob นะคะ ตาของเขาก็จะกลิ้งไปมาได้แบบนี้นะคะ ทั้งสองตัว ตัวนี้อาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรนะคะ ไม่เหมือนตัวนู้นเนอะ ตัวนู้นจัดเต็มเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเขามี น้องหมีนะคะ น้องหมี หมีของ Bob ชื่อว่า Tim นะคะ อันนี้ ไว้เปิด หมียังอยู่ในห่ออยู่เลยนะคะ ก็ อุปกรณ์ สายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลายมินเนี่ยน เดี๋ยววางไว้ก่อน ก็ภายในก็ไว้ใส่ป๊อปคอร์นนะคะ แขนข้างนี้มันจะอ้าออกมานิดนึงนะคะ เพราะว่า เขาจะกอดตุ๊กตาหมีเอาไว้นะ โอเค หมีก็นุ่มๆดีนะคะ ตาเป็นกระดุม แล้วก็มีที่รัด คล้องไว้กับแขนแบบนี้นะคะ ให้น้อง Bob อุ้ม ตุ๊กตาหมี รัดไว้แบบนี้นะคะ เรียบร้อย เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ตัวนี้ มี จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีเสียงนะคะ ที่ก้นของเขา สามารถดึงออกมาได้ มีสวิตช์นะคะ ปรับเป็นออน สามารถเปิดปิดได้นะคะ เวลาไม่เล่นก็ปิดจะได้ไม่เปลืองถ่าน เสร็จแล้วกดตรงนี้นะคะ น้องก็มีเสียงพูดได้นะคะ นี่ก็จะมี2เสียงนะคะ แล้วมันก็จะวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวแรกนะคะ ตัวต่อไป ก็เป็นน้อง Bob เหมือนกัน นะคะ ถังป๊อปคอร์นเนี่ยเขาจะออกมาเป็นคอลเลกชันนะคะ มีหลายแบบมากนะคะ ตัวนี้ออกมาเมื่อ ช่วง ฤดูหนาวปลายปีที่แล้วนะคะ ก็ตอนที่เห็นครั้งแรกก็เห็นใน IG ของชมพู่นะคะ แม่ชม พาลูกๆไป Universal Japan ตัวนี้นะคะ ก็เห็นความน่ารักเนอะ เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูหนาวเขาก็เลยทำเป็นใส่ชุด เสื้อกันหนาวแบบนี้นะคะ จุดเด่นของมันคือก็สามารถถอดได้นะ ถอดหมวก มีที่เกี่ยวให้นะคะ เดี๋ยวลองถอดให้ดู แก้ผ้าน้องก่อน หมวกนุ่มๆ นี่นะคะ หมวกก็คือหมี Tim นะคะ เสื้อก็เป็น I love Tim นะ Tim ก็คือชื่อของหมีนะคะ เสื้อก็เป็นตีนตุ๊กแก ถอดออกมาเจอเอี้ยมอีกนะคะ เอี้ยมเป็นเอี้ยมผ้าก็สามารถถอดได้เหมือนกัน น่ารักมากๆเลย แก้ผ้าน้อง ชุดเอี้ยม ชุดเอี้ยมน้องก็เป็นกระดุมนะคะ ก็สามารถแกะได้เหมือนกัน มีที่เกี่ยวด้านข้าง กันหลุด โอเค เรียบร้อย โป๊เลย ต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย ชุดของน้องก็เป็นแบบนี้นะคะ ด้านใน ก็เหมือนกันนะคะ สามารถเปิด ตรงนี้ ไว้คล้องสาย โอเค ใส่กลับให้น้องเหมือนเดิม ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ